สบายดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุขูสุคนจ้าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าพี่น้องกินแต่เช้าเลยมื้อนี้ อาหารสุดแซ่บเลยจ้าพี่น้องจ้าสามเมนูเลย
อามาตาตา
อย่าปากดีละลูกสามเมนูเลยมื้อนี้จ้าพี่น้องจ้ามีแต่แนวแซ่บๆอันนี้ก็แกงหน่อไม้เลยจ้าพี่น้อง
แต้ม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองจ้าพี่น้องเป็นดอกแบบนี้เห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางเนาะพี่น้องแต่ก็สิใส่ฟักทอง อ่ามื้อนี้ก็ใส่ใส่ผักนางตู่เลยจ้ะพี่น้องผักขาแพงแพงกำละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องจ้ะผักขา ก็ว่าแพงกระดอกกระเดียเนาะ เบิ่งอายฮ้อนทวนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนะ อืมแต่แซ่บบ่แกงหน่อไม้แกงเคโรเคเลเลยแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแน่นอนจ้าเมนูแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องไปหามามื้อวานนี้จ้ะ นี่ก็คือ แจ่วเนาะแจ่วบักพริกดิบจะกินกับ อันต้มปลาเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือต้มปลาค่อจ้าพี่น้อง แบ่งไว้เมื่อคืนนี้ต้มเมื่อคืนนี้จ้ะ ก็เลยมาแบ่งไว้กินตอนเช้าเนาะ นี่จ้ะเมนูเฮา เมนูที่สามแกงอ่อม แกงอ่อมไก่จ้ะพี่น้องใส่ ใส่ผักชีลาวใส่ผักกาดหลอกเนาะแล้วก็ใส่ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะเมนู ที่มานำเสนอเช้านี้จ้า อันนี้ก็ลวกผักกระเดาเด้อจ้ะพี่น้อง ลวกผักกระเดาลวกเห็นมันงามก็เลยอันลวกมากิน กินกับต้มปลาหยังเนาะบ่เพราะว่าบ่มีก้อยมีลาบมีแต่ต้มปลานี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ก็ลวกมากินจ้าอันนี้ก็คือข้าวเหนียวจ้าเต็มติ๊บเลยจ้าเนาะเนาะลูกเนาะแซ่บบ่ลูกเอิ้นปลาลุงกินข้าวเนี่ย ปลาลุงปลาลุง
ลุง บอลุง
กินข้าวกับน้องพอดเลย
ที่บัวบัวแรก
แชบๆเด้อเมนูมื้อนี้บัดนั้น เบ้ยอายฮ้อนทวนๆแกงหน่อไม้
อันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าเอานี่จับให้ลูกชายก่อนแป๊บหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง
อันนี้
อืมเพิ่นก็มักหน่อไม้คือแม่เด้อเด้ อืม
อะไร
ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าครับ
แม่ แม่ อะไร
หน่อไม้จ้า
อามาตาล่ะ
ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์เนาะก็แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่ๆน้องๆที่เขามาให้เป็นกำลังใจออนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอ่านทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะดีใจหลายๆที่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปากันเนาะออนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปไหนที่มันตัดไปที่บ่ไหลลาคลิปลาหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเป็นนำโทรศัพท์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะออนก็ขออภัยหลายๆเนาะ มาแซ่บๆกินข้าวนำกันมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เมนูยามเช้าเนาะ นี่จ้ะเฮ็ดกับข้าวใส่ห่อข้าวให้พ่อน้องพอดแล้วก็ให้น้องชายกินข้าวเช้าแล้วก่อนไปเฮ็ดงานนะจ๊ะพี่น้องจ้ะออนก็ อันนี้หน่อไม้นี่ก็แกงใหม่ๆสดๆจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็แกงอ่อมนี่ก็เฮ็ดใหม่แต่ว่าต้มปลานี่แบ่งไว้เมื่อคืนนี้จ้ะพี่น้องแล้วก็มาอุ่นเนาะนี่ แจ่วบักพริกดิบกับปิตาแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่